เป็นคือจังหลุมฝังศพนี่ล่ะว่าสมคนตายนั่นล่ะมันเป็นเปลวขึ้นมา
อืม ครับ
เพิ่นเลยเดมือขึ้นมาขอร้อง
ครับ
ก็เลยผมก็เลยแหวกออก
อืม
เอาเพิ่นขึ้นมาทั้งสองคนทั้งผัวทั้งเมีย แต่ว่าเพิ่นตายล่ะเป็นศพแต่ว่าหากบ่เปื่อยดอกครับคือคนเฮา
ดีครับผม
ไปพอกันโดนไปไสมา
<laughs> โอ้ลงไปอยู่เมืองพ้นหัวก็ขึ้นมา วันที่11เมษายนครับ
โอ้ไปทำอะไรครับไปทำงานเหรอครับผม
บ่อยู่บ้านเมียซื่อๆ
โอ
บัดนี้ผมก็เล้ยขึ้นมา เฮ็ดนา
ครับโอ้มาทำนา
ครับ
มาเฮ็ดหน้าเนาะ
ครับผม มาทำนา
พ่ออยู่ว่าอยู่บ่เห็นจักเทื่อ
ครับ อันนี้ มานอนอยู่บ้านบ่มีคนอยู่ดอกอยู่ในบ้านผมก็เลยฝัน
อืม
บ้านอันบ้านห้างบ่ค่ะ
ก็บ่แม่นบ้านห้างครับ ก็บ้านหลังตะเก่าพู้นล่ะ
อืมบ่มีไผอยู่
โอ
บ่มีไผอ้ยู่ผมก็เลยมานอนอยู่หั่น
อืม มานอนบ้านบ่มีคนอยู่
ครับ ครับ ผมก็เลยฝันว่า เป็นคือจังหลุมฝังศพนี่ล่ะว่าสมคนตายนั่นล่ะมันเป็นเปลวขึ้นมา
อืม ครับ
เพิ่นเลยเดมือขึ้นมาขอร้อง
ครับ
ก็เลยผมก็เลยแหวกออก
อืม
เอาเพิ่นขึ้นมาทั้งสองคนทั้งผัวทั้งเมีย แต่ว่าเพิ่นตายล่ะเป็นศพแต่ว่าหากบ่เปื่อยดอกครับคือคนเฮานี่ล่ะแต่มีกลิ่น
อืม
บัดนี้ผมก็เลยคิดว่าตีเป็นหวยว่า540หรือ541นี่แหละครับอยู่ประมาณนี้ครับ
540 541
จักสิแม่นบ่แม่นเด้อครับก็จะเชื่อกันหลาย
เป็นแนวทางเนาะ
เป็น
ครับเป็น
เป็น
ฝันเนาะ
แนวทางซื่อๆครับ
ความฝันเป็นความฝัน
ครับ
540บ่
ผมตีว่า540หรือ541นี่ล่ะประมาณนี้แหละครับ
อื
อันผู้ตายเป็นผู้ชายบ่
ม
ผู้ตาย ผัวกับเมียนะผู้ชายเป็นผัวผู้เมียเป็นผู้หญิง
อ
อืม
ผมเลยตีว่า 540หรือ541อยู่ประมาณนี้ล่ะ
ืม ปกติอันพ่อยงนี่ก็บ้านเพิ่นอยู่ทางสามแพร่งอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
แถวดอนนี่เขาว่าเฮียนอีหลีบ่หม้องดอนสามแพร่งนี่เขาสิมาบอกเลขตลอดบ่ค่ะ
นี่ มัน ลางเที่ยก็เป็นงูใหญ่ออกมาอยู่ครับ
อืม งูใหญ่ในป่านี่
ครับผม เจ้าที่เพิ่นอยู่นี่
เพิ่นเอิ้นปู่หยังค่ะทั้งเพีย
จักปูหยังบุ ผมก็บ่รู้
เคยเห็นบ่พี่ยงเคยเห็นบ่
มันเป็น ปูดงหนองในบ่เพิ่นว่า
ปู่ดงหนองใน
อื มเคยเห็นยางมาเป็นตัวบ่หรือว่าฝันเกี่ยวบ่
บ่ครับบ่เคยเห็นครับ เคยฝันเกี่ยว แต่ว่าบ่นั่น
แต่โดนนั้นบ่
บ่ โดนเติบแล้วแต่ว่า คนเฒ่าเติบแล้วล่ะ
ฝันจังไดค่ะ ฝันจังไดจื้อได้บ่
โอ้ยมันก็โดนเติบแล้วเนาะผมก็จำบ่ได้ครับ
อืม
แต่เพิ่นก็ออกมาให้เห็นเรื่อยอยู่เป็นงูใหญ่ออกมาข้ามทางนี่
โอ้ เป็นงูใหญ่เลยบ่ครับ
ครับ
ภูมิอยู่นี่นี่ส่วนมากสิออกมาเป็นงู
ซ้ำ ครับผม
โอ้
ส่วนมากตัวเลขที่ของน้ายงอ่ะที่บอกชาวบ้านเขาถูกเป็นประจำในส่วนมาจากความฝันใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมมาจากความฝัน นะครับ
ลางเที่ยก็ได้เป็นโตลางเที่ยก็ เป็นจั่งซี้แหละคือผมฝันจั่งซี้ล่ะ
คือเขาเอามือโผล่ออกจากหลุมศพ
ครับมันเป็นเปลวคล้ายๆเปลวเตาถ่านแหม
อ่าครับ
มาขอร้องผมผมเลยแหวกดินออกอะนะ
ไปเจอเลย
ครับ เลยดึงแขนขึ้นมาทั้งสองคน
โอ้ผัวกับเมีย
ทั้งผัว ครับผัวกับเมียสองคน
คู่หนึ่ง อืม
แต่ว่าสิเป็นจั่งใดนั่นล่ะ
นายยงก็เลยตีเป็น540กับ541
ครับประมาณนี้
ทำไมถึงตีเป็นห้าเป็นสี่เป็นศูนย์นะครับผมอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ห้านี่คือจั่งผู้ชายครับ
ห้าคือผู้ชาย
ครับ
สี่คือผู้หญิง
สี่คือผู้หญิง
ตายคือศูนย์
ตายคือศูนย์ครับ
โอ
นี่ล่ะผมเลยตีไปจั่งซั้น้
เพิ่นเป็นศพเนาะ
ครับมันเป็นศพ
อืม
FC ตีช่วยกัน
นายยงที่เป็น540กับ 541
ใช่
ครับผม
โอ
ผม้คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับแต่ว่าคนตายนี่ต้องมีศูนย์อยู่แล้ว
ครับผม
เขากำลังอันเฮ็ดหยังอยู่ก็ค่ะอั่นเขากำลัง ในฝันน่ะ ไปพ้อแบบใดก็ค่ะ
เขานอนอยู่
นอนอยู่ในหลุมนั่นล่ะครับ
นอน
โอ
อ๋อ
แต่มันเป็นเปลวขึ้นมาคือจั่งเปลวเตาเนี่ยเห็น
้ ครับ
แต่ว่า
เดมือขึ้นมา
คือจั่งเขาเผานี่แม่นบ่
ครับ คือหลุมฝังศพนี่แหละบ่แม่นเผาดอกครับ เป็นเตาแบบคล้ายๆเตาเฮาเผาถ่านเผาผีนั่นแหม
อืม
เอาดินกลบมันแหมแต่มันมีเปลวขึ้นมาเพิ่นก็เดมือขึ้นมาขอความช่วยเหลือ แต่ว่าเพิ่นตายแล้วล่ะเพิ่นว่าน่ะแต่ศพบ่เน่าบ่เละ ย่างได้คือกันครับ
เห็นหน้า เห็นหน้าเลย
ครับผม เห็นหน้าเห็นตาอยู่
โอ้
โอ้เห็นฮอดหน้ารู้จักเขาบ่ล่ะค่ะ
ครับ บ่รู้จักชื่อเพิ่นครับ
ออกจากหลุมเบ้าเนาะเขาเรียกว่าเบ้าเนาะ
บัดนี้ พากันย่าง มาอีกสักพักหนึ่งสะเดิดสะดุ้งตื่นเลยผม
เออ
ตื่นจากฝัน ผมก็เลยจำบ่เซาอยู่นี่
โอ้
คิดอำลำอำลำอยู่นี่
เออเห็นฮอดหน้าเขา
ครับ
แต่ว่าหั้นบ่รู้จักเขา
ผู้งามอยู่ผู้เมียแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วล่ะ
อื
บ่แม่นภูมิอยู่นี่ภูมิอยู่แถวนั้นบ่น้อ
ม
จักผมก็บ่รู้คือกัน
ความฝันเนาะ FC ก็ตีเบิ่งหลักศูนย์นี่พ่อยงคิดว่าต้องมีบ่จ้า
ครับ ประมาณนั้นล่ะ
ฝันเที่ยเดียวแม่นบ่จ้ะนี่
ครับผมฝันเทื่อเดียว
แต่เก่าฝันแม่นบ่ค่ะ
ตามปกติก็เคยอยู่ ชุดหนึ่งเงินหลายปีแล้วผม ไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่อุดร
ครับ
ผมถูกเลข411
โอ้
อืม
3 ตัวครับ
ถือสามตัว
อืม
<laughs> มาจากฝันบ่
ผมซื้อเบิด 75 บาทหนึ่งเดะ
อื
ครับ
มาจากความฝันบ่จ้า
มาจากความฝันนะครับ
ส่วนมากเป็นความฝันเนาะ
สุดยอดอีหลี
ครับผม
งวดนี้มั่นใจไหมครับ
ก็
มักบ่
มักอยู่
ต้องถามว่ามักไหม
ผมอยากลองอยู่
สิลองตัวใดสิเน้นตัวใดมักตัวใด
เออ
ก็สองตัวนี้ละ
สามตัวเลยบ่
ครับ
540กับ541เนี่ยเนาะ
ครับผม แต่ว่าผู้อื่นสิตีเป็นจั่งใดก็ผมก็บ่รู้
เอา FC ให้ FC ช่วยตีเนาะนายงเนาะ
ครับ ครับ
ครับเป็น ผู้ชาย
ครับ
ยื่นมือออกมาจากหลุมศพหรือเขา
ครับผม
ถ้าเกิดภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าเบ้าใช่ไหม
ครับ
เบ้า
เนาะ
ครับ
แล้วนายงก็ไปช่วยเขาไปแหวกดินออก
ครับ แหวกดินออก
ครับ ก็เลยดึงมือเขาขึ้นมาทั้งคู่เลยทั้งผัวทั้งเมียเลย
ครับ ครับ ครับ
มือก็หาแล้วเนาะ
แล้ว พอขึ้นมาเสร็จนี่เขาว่าอะไรต่อไหมครับ
ก็ ขอบคุณผม
โอ
ทั้งผัวทั้ง้เมียที่ช่วยเหลือ
ครับ อืม นายงก็เลยตีเป็น540กับ 541
ครับผม ครับ ประมาณนี้ล่ะ
เอาขออนุญาตถามเนาะเพื่อแบบเผื่อ FC ถามมา
ครับ
นายงอายุเท่าไหร่ครับผม
52 ปีครับ
52 เนาะ
ครับ
อืม
ฮอดเดือนมิถุนายนนี่สิเป็น53
อืมเผื่อ FC ถามว่าอายุนายงเท่าไหร่นะครับ
ครับครับครับ ครับ บ่เป็นหยัง
อืม
ถามได้ครับ
52 53
ประมาณนี้ละ
ครับผม
เกิดพ.ศ. 2514
อื
อายุผมเกิดนั่น
ม ครับผม
ตรงกับเลข41อีก
อืม เอาเพื่อความชัดเจนเนาะเพื่อความแบบ
ครับ
อันนี้เลยนะครับ
ครับผมคือถาม
เพื่อเขาถาม
ใช่
ได้ครับบ่เป็นหยัง
ครับ เพราะว่าเผื่อ FC ถามนะว่าทำไมไม่ถามอายุอย่างเงี้ยครับเออ
ครับครับ <laughs>
ก็เลยถามให้เลยนะครับเนาะ
ครับบ่เป็นหยังครับถามได้เลย
แต่ว่าแต่ว่าตัวเลขของนายงเนี่ย ที่มักเนี่ยนะ
ครับ
มี540กับ541 นะครับ
ครับผม
ส่วนอายุนี่ก็เหมือนว่าเป็นของแถมนะนายงเนาะ
ครับ
เผื่อชอบเนาะ
ครับ คือว่าไอ้พ.ศ.
<laughs> ก็
ผมเกิดก็
14
2514
2514
ครับ
ครับหลังจากที่กลับมาจาก ขอนแก่น
ครับ
เนาะ
กลับมาจากขอนแก่นกลับมานอนฝันอยู่เนี่ย
ก็กลับไปนอนบ้านเก่าเรา
ครับ
เจอเลย
ครับ
โอ้
มันภูมิเพิ่นให้บ่เนาะ
<laughs>
เออ
บ่แม่นงวดวันว่างหันดิหลังงวดนี่แหมหลังงวด16นี่แหม
ครับครับครับ
งวดสิมานี่ล่ะ
ครับงวดล่าสุดเนี่ยเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นความฝันให้ใช้วิจารณญาณใน
ครับ
อืม
การ รับชมสำหรับแนวทางกับมีความเสี่ยง แต่พอยงเพิ่นสิไปดึงลอตเตอรี่540 541
ครับ
FC มักนำบ่กะจังคอมเมนต์เด้อ
เป็นแนวทางนะครับเนาะแนวทางของ นายงนะครับผมเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผม ฝันว่าผีเนี่ยขอความช่วยเหลือนะครับ ดึงแขนขึ้นดึงผีแขนขึ้นทั้งผัวทั้งเมียเลย
เอาพอยงเว้าก็ได้ฝันอีหยังก็
ครับ
เนาะ
ย้ำโค้งสุดท้ายเอา ฝันว่าไปดึงผีบ่
ฝันว่า พ้อหลุมศพ
อ่า
ก็ได้เป็นเปลวคือเตาถ่านครับ
ครับ
ขอเพิ่นยื่นมือขึ้นมาขอความช่วยเหลือครับ ผมก็เลยแหวกดินออก
อืม ครับ
ดึงแขนขึ้นมาทั้งผัวทั้งเมียครับ
ครับผม
ดึงซอยได้ว่าซั่นเนาะใน
อืม
ครับ
ความฝันน่ะดึงขึ้นมาได้
ครับผม ขึ้นมาได้ย่างย่องๆคือกันนี่แหละครับ
เอา <laughs>
<laughs>
แต่ว่าในคือว่าผีนี่ตายแล้ว
ครับ